Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับอยู่ในช่วงโมเก่าน่าเก็บอีกแล้ว วันนี้ผมจะมารีวิว ขออ่านชื่อนะ Victory 2 Assault Buster Gundam ครับ เจ้าตัวนี้ซื้อ 1 ได้ถึง 3 นะ ทำไมนั่นหรอ นี่ ในกล่องจะเห็นไหมมันเล็กอะ มันสามารถแปลงเป็นVictory Gundam นะครับแล้วก็Victory Assault นะแล้วก็ Victory Assault Buster ค่อยๆ ขยับขั้นมาทีละหน่อยละหน่อยนะ ได้ทั้ง 3 ร่างนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าVictory 2 Assault Buster นะครับ ถ้าการเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนฟอร์มของเขาเนี่ยไม่ยุ่งยาก ถ้าการเปลี่ยนฟอร์มไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูตอนถ่ายรูปแล้วกันนะครับ แต่ถ้ามันประกอบแล้วเวลาการเปลี่ยนฟอร์มเนี่ยเขาค่อนข้างที่ต้องรื้ออะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้เปลี่ยนให้เพื่อน ๆ ได้ดูนะครับออกตัวนะตรงนี้เลย เอาเป็นว่าเราก็ไม่พูดเยอะแล้ว เดี๋ยวเรา ไปเปิดกล่องดูงานข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเจ้า V2 Assault Buster ตัวนี้จะเป็นยังไง ไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับมาเปิดกล่องเจ้า V2 กันเลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในเขาจะเป็นยังไงอึบอึบอึบ มาแผงแรกก็เจอกับแผงสีฟ้าเลย นี่อันนี้เป็นจอยเขานะครับ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นส่วนของตัว Assault Buster นะครับนี่ ส่วนด้านหลังนี่น่าจะเป็นส่วนปีกกับช่วงตัวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนที่แปลงเป็นเครื่องบินนะครับ นี่ โอ้ผมลืมดู เจ้า Victory 2 Assault Buster นี้เป็นโมปี 2015 นะครับ ก็แอบเก่าอยู่นิดนึงนะ แล้วก็สิ่งที่มันควรจะเป็นสีทอง แต่มันให้มาเป็น โอเคลังรับได้ครับ สีทองประมาณนี้นะครับ นี่ ที่เกาะ Assault Buster นะครับ สีเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสีทอง แล้วก็แผงข้างหลังเป็นแผงสีดำนะครับ ที่เห็นอยู่เป็นส่วนของปืน เป็นส่วนของแขนแล้วก็เป็นจอยข้อต่อนะครับ แผงด้านหลังเป็นแผงสีขาวครับ ไม่รู้เป็นส่วนไหนบ้างแล้ว นี่ มาแล้วก็ในส่วน ถุงนี้ก็จะเป็นส่วนของเท้านะครับ สีแดงนี่ แล้วก็ในส่วนของขากับแขนครับ สีขาวนะ แผงสีขาว มา แล้วก็ โอ้โห สติกเกอร์ ถุงสุดท้ายนะครับ มีสติกเกอร์นะฮะ นี่ แล้วก็อันนี้ลายตามตัวสีเหลืองนะครับ นี่ ตรงหน้าอกตรงปีกนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องบิน อันนี้เป็นส่วนของแขนขาแล้วก็กระโปรงนะครับ นี่ ล้นจอล้นจอนี่ ประมาณนี้นะครับของเจ้าVictory 2 Assault Buster นะครับ มานับแผงกันดีกว่ามีทั้งหมดกี่แผง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 แผงเองเหรอทำไมน้อยจัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้10 แผงเอง นิดเดียวเองนะครับ นี่ที่ผมบอกนี่เขาก็จะเล่นได้3ร่างประมาณนี้นะ แต่ว่า หลักๆเลยผมก็คงจะแปลงเป็นAssault Buster นะครับ V2 Assault Buster Gundam ก่อนนะฮะถ้าการประกอบในการเปลี่ยนฟอร์มเนี่ยมันไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฟอร์มให้ดูตอนถ่ายรูปนะครับ เฮ้ยประกอบเสร็จแล้วก็สวยเหมือนกันนะ นี่ก็จะได้มาประมาณนี้นะฮะV2 Gundam นี่เป็นอีกตัวที่ผมชอบนะครับ เป็นอะไรที่ 1 ทันได้ดูแล้วก็ทันได้อ่านการ์ตูน ได้อ่านทั้งสองอย่างเลยก็เลยค่อนข้างที่จะอินนะครับ นี่สวยนะเราไม่พูดเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปประกอบเจ้า V2 Assault Buster ให้เป็นตัวแล้วมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าประกอบเสร็จแล้ว งานเขาจะเป็นยังไง ไปประกอบกันเลยครับ ตัดตะดัดตะแดนแล้วเราก็ประกอบเจ้า V2 Assault Buster เสร็จแล้วนะครับ ให้ดูใกล้ๆ เฮ้ย สวยอยู่นะ งานดีอยู่นะ นี่ขนาดเป็นโมปี 2015 นะครับ นี่ยังได้ขนาดนี้เลย นี่ต่อดิบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ สวยใช้ได้เลย สำหรับใครที่กำลังหา โมมาต่อในช่วงที่รอของออกใหม่นะครับ เจ้าตัวนี้ก็น่าต่ออีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ เจ้าตัวนี้มีลูกเล่นในการเปลี่ยนฟอร์มนะครับ จาก V2 Assault Buster เป็น V2 Assault แล้วก็ V2 Buster นะครับ โดยจะใช้ parts ในการเปลี่ยนนะฮะ นี่ ให้ parts มาเยอะแยะเลยอึ๊บเดี๋ยวไปก่อน มา นี่อันนี้นะครับชิ้นส่วนนี้ก็คือส่วนด้านหน้าของกระโปรงนะ ตรงเป้านั่นเองอันนี้ตัวเป้าหุ่นนะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวข้างเอวของตัวหุ่นนะครับ ต่อมาอันนี้เป็นตัวรองใต้ปีกนะฮะนี่ ปีกตรงนี้ ปีกตรงนี้นะครับถอดเปลี่ยนนะครับถอดเปลี่ยนเอาชิ้นนี้มาเปลี่ยนนะครับ ชิ้นนี้จะเอาไว้เล่นกับV2 Assault นะครับนี่ แล้วก็อันต่อมาก็คือกระโปรงด้านหลังนะครับนี่ อันคู่นี้แล้วก็อันนี้กระโปรงด้านหน้านะครับอันนี้เอาไว้เล่นกับ V2 Assault อีกเหมือนกันครับ แล้วก็ตัว ปีกด้านหลังนะครับที่เอาไว้เล่นกับ V2 Assault อีกเหมือนกันฮะ ในส่วนของหัวไหล่นะครับนี่อันนี้เอาไว้เล่นกับ V2 Buster นะครับเห็นไหมเอ่ย ถอดหัวไหล่ในส่วนที่เป็นสีทองทองออกนะครับแล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปนะฮะ นี่ แล้วก็อันสุดท้ายครับเป็นข้างขานะครับ อันนี้เอาไว้เล่นในส่วนของ V2 Assault นะครับ ต้องขอบอกเลยว่าชิ้นส่วนนี้อาจจะเป็นชิ้นส่วนที่มีปัญหาถ้าคุณเล่นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับเพราะว่าเนี่ยไอ้ส่วนนี้มันจะต้องมาแทนชิ้นนี้ นี่ เอากระป๋องนี่แทนชิ้นนี้นะฮะถอดชิ้นนี้ออกแล้วก็มาใส่ ปัญหาก็คือพอเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูข้างนี้ เห็นไหมฮะ มันบุ๋มเข้าไปขนาดนี้เลยนะ แล้วเวลาเราจะถอดเปลี่ยนกลับมาเป็น V2 Assault Buster เนี่ยมันแงะค่อนข้างลำบากนะครับมันจะทำให้ตัวงานเป็นรอยได้นะครับหรือไม่ก็หักเลยก็ได้ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าตั้งใจจะประกอบเป็นฟอร์มไหนก็ประกอบเป็นฟอร์มนั้นไปเลยจะดีกว่าครับป้องกันการหักหรือว่าตัวงานเป็นรอยนะครับ มาอย่างต่อมาที่เขาให้เรามาก็คือเครื่องบินครับ เครื่องบินนี้เป็นส่วนช่วงอกของตัว V2 นะครับนี่ จริงๆแล้วผมดูเหมือนเขาจะต้องมี parts มีอะไรเสริมมาอีกนะฮะแต่ว่าเจ้ากล่องนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวจุ๊บจากนี้จุ๊บที่ฐานแล้วก็เอาตัวเครื่องบินมาจุ๊บอย่างนี้นะครับไว้ตั้งโชว์นั่นเอง แล้วก็สุดท้ายเป็นเหล่าอาวุธนะครับอย่างแรกเลยเป็นปืนครับนี่ อันนี้เป็นปืนยิงบีมนะครับเอาไว้ให้ V2 ถือนะครับนี่ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะแล้วก็ปืนกลธรรมดาครับนี่ สุดท้ายก็โล่ครับ เนี่ยสิ่งที่ขาดไปก็คือเอฟเฟกของตัวโล่นะครับเอฟเฟกของตัวปีกนะฮะมันเหมือนจะมีให้นะครับ แต่ว่ามันไม่มีก็ไม่รู้ว่าต้องเป็นตัว P Bandai อีกหรือเปล่านะครับถึงจะมีนะฮะ แต่ว่าโดยรวม เจ้าตัวนี้จัดได้ว่าสวยครับ เป็นโมเก่าที่น่าเก็บอีกตัวจริงๆครับ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปจับเจ้า V2 Assault Buster ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เป็นไงกันบ้างครับ กับงาน High Grade 1:144 Victory 2 Assault Buster Gundam ตัวนี้สำหรับผมเหรอ ยกโป้งยกโป้งยกโป้ง นี่ขนาดโมปี 2015 นะ ยังสวยได้ขนาดนี้เลย จุดขยับดีเลยครับ แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้พวก part ปีกแสงเนี่ย มันต้อง P-Bandai หรือว่าต้องซื้อแยกนะ อันนี้ไม่มั่นใจ อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ มันนานมากจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าโดยรวมถ้ายังไม่มีโมอะไรต่อ หรืออยากจะ หาโมอะไรมาต่อ แนะนำครับเจ้า V2 Assault Buster ตัวนี้ครับ สวยครับ มี 3 ฟอร์มให้คุณเลือกครับ คุณสามารถเอาไปโมเพิ่มได้อีกเยอะครับผม อ่ะเอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์คุยกันได้นะครับจะแนะนำติชมรายการหรือจะเมาส์มอยก็ได้เช่นกันนะครับวันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาพาไปไลฟ์ที่ไหนหรือเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เด้งให้ดูก่อนใครเลย ช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดหนักอยู่เหมือนเดิมนะครับสวมแมสล้างมือบ่อยๆ กินร้อนช้อนเราเองกินน้ำกันเยอะๆดูแลสุขภาพกันวนไปนะครับเป็นห่วงเป็นใยจาก Hobby Bear ครับอ่ะวันนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าดูซิผมจะเอาอะไรมารีวิวไปแล้วบ๊ายบาย Hobby Bear